It's not a game, it's a rage thing.
สวัสดีครับ ร้อนมากเลย แต่เพื่อทุกคนเรารีวิวได้นะครับ เราจะมารีวิวรถ Mercedes-Benz CLA เป็น CLA 200 Urban นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2015 นะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ยังไม่ Facelift นะครับคำว่า Facelift เลย คือตัวนี้เนี่ย มันจะมี Facelift ที่เปลี่ยนโฉมนะครับ ประมาณปี 2016-2017 เปลี่ยนโฉมง่ายๆเนี่ย หลักๆ คือเปลี่ยนไฟกับเปลี่ยนจอนะครับ ไฟตัวนั้นจะเป็นตัว ไฟตัวใหม่แล้ว ตัวนี้จะเป็นไฟตัวเป็นซีนอนอยู่แล้ว โอเค มาพูดสเปคกันก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้ต่อให้เป็นตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับ เป็นเครื่องเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นตัว 200 เนาะ 200 เป็นเบนซิน 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ 1,600 ซีซี ให้แรงม้าประมาณ 156 แรงม้านะครับ กับเกียร์ 7 สปีดเนาะ0ถึง100 ที่ผมเคยดูไว้ประมาณ 7 หรือ 8 วินะครับ 8 ประมาณ 8 บวกลบเนาะ เอามันภายนอกก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น Diamond Grille เนาะ ปี 2017 เนี้ยจะเป็น Diamond Grille อยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตาเบนซ์อยู่ ตัวนี้จะเป็น LED นะครับ เป็นตัวนี้จะเป็น Mercedes-Benz Xenon เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าตัวใหม่จะเป็น LED อีกแบบหนึ่งนะครับ จะมีโค้งตัวนี้ ตัวใหม่จะเป็นไฟที่มันปรับได้ ตัวยางจะเป็นยางขอบ 18 นะครับ เป็น 225 40 R18 5 ก้านเบนซ์นะครับ ไฟเลี้ยว ผมชอบไฟเลี้ยวตัวนี้นะ Benz E-Class S-Class ไฟเลี้ยวอย่างนี้เหมือนกันหมดเลย ตอนนี้เปิดสตาร์ทรถอยู่นะครับ เสียงไม่ดังเลย CLA เป็นรถเบนซ์ที่ขายดีเพราะราคาโอเคนะครับ ออกมือหนึ่งประมาณ 2 ล้านกว่า แบตตัวนี้เป็น CLA 200 มีท่อคู่นะครับ ไม่ใช่ท่อหลอกด้วย นะครับ มีออกมาทั้งคู่เลย ผมชอบ diffuser แบบนี้เนาะ จริงๆ Benz CLA เนี่ย เอาไปแต่งเนี่ย จะค่อนข้างสวยเลยนะครับ มาดูข้างหลังดีกว่า ข้างหลังอุปกรณ์เดิมๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู โอเค ยางเป็นยางรันแฟตหมดแล้วนะครับ ดังนั้นข้างหลังจะไม่มียางนะ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง คันนี้นะครับ ได้สภาพและไมล์คันนี้ปี 2015 ไมล์ 60,000 กว่าเอง ไมล์แท้ด้วย ไปดูข้างในครับ สภาพเป็นยังไง โอเค เราสตาร์ทรถกันนะครับ โอเค ข้างนอกร้อนมากเลย โอเค ปรับ พวงมาลัยนิดนึงนะ โอเค เนื่องจากว่าผมเป็นคนขายาวนะครับ ความรู้สึกแรก เข้ามานั่งข้างในเนาะ ผมชอบเบนซ์ปีใหม่ๆภายในเนี่ยมันจะค่อนข้าง modern นะครับ ผมเป็นคนสูง 185 นะ มีคนถามว่า CLA ข้างในเล็กไหม ถ้าถามผมอ่ะ อันนี้ผมนั่งเข่า ปรับแบบสบายแล้วนะครับ เข่าถือว่าตรงนี้ติด ถือว่าไม่เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่ ก็คือถ้าเป็น compact รถที่เป็นไซส์เล็กเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ โอเค แต่รถเนี่ยเนื่องจากว่า CLA เป็นรถขับหน้าเนาะ มันจะเป็น feeling ฐานเดียวกับ Mercedes-Benz A-Class นะครับ ผมว่าขับมันก็อาจจะไม่ได้ปือป่าแต่ก็ขับมันระดับหนึ่งเนาะ โอเค พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย 3 ก้านเนาะนะครับ มี paddle shift เรียบร้อยแล้ว มุมขวาเนี่ยจะเป็นเปิดปิดเสียงนะครับ แล้วก็มี control ตรงนี้ เดี๋ยวผมเปิดก่อน อันนี้เปิดปิดเสียงนะครับ โอเคไหมมุมซ้ายเนี่ยจะเป็นปุ่ม control จอตรงนี้นะครับ ที่เป็นพวกฟังก์ชันต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันนะ โอเค ตัวนี้นะครับก็ จริงๆ ฟังก์ชันเราก็จะมีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ มีทริปนะครับ มี navi มี audio เนาะวิทยุฟังตรงนี้เนาะว่าเราฟังอะไรบ้างนะครับบลูทูธแล้วพวกนี้ก็เป็นพวก setting ต่างๆนะครับ เป็นกราฟิก ESP นะครับ เดี๋ยวเราดูว่ามี setting อะไรอีก นะครับ แล้วก็พวกนี้เป็น service เนาะรถไม่ได้มีอะไรนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นพวก setting ต่างๆนะครับ พวกนี้ display unit เนาะเป็นกิโลเมตร หรือเป็น hour ได้หมดเลยตัวนี้เป็นเมตรหรือไมล์นะครับ โอเค ตัวนี้ก็ ไฟนะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชัน convenient นะครับ ว่าปรับอะไรได้บ้างเนาะ ตัวนี้ก็ จะเป็นไฟ auto นะครับ ตัวนี้ก็ตัวเบาะเมมที่ล็อกเนาะ จอนะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกจอเนี่ยนะปีนี้จะเป็นจอ 7 นิ้วนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่กว่านี้จะเป็นจอ 8 นิ้วใหญ่กว่านี้นะครับแต่ผมเคยขับตัวเก่าเนี่ย ฟังก์ชันตัวนี้จะใหม่กว่านะครับ มีวิทยุมี media สามารถ connect ทุกอย่างได้ อันนี้ก็จะปรับเกี่ยวกับรถเนาะ เดี๋ยวดูนะครับ ปรับอะไรได้บ้าง จริงๆ ปรับคล้ายๆ กับที่ปรับตรงหน้าจอตรงนี้เลยนะครับ ไฟปรับไฟนะครับ interior ไฟข้างในนะครับ นี่เปิดปิด นะโอเค อันนี้เวลา อันนี้ manual นะครับ อันนี้ consumption อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ เนื่องจากรถไม่ค่อยขับ มันให้เกิน 20 เลยนะครับ เพราะรถขับน้อย โอเคครับ มาดูอะไรอีก System Setting ต่างๆนะครับ อันนี้มี กล้องมองหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีบลูทูธเรียบร้อยแล้ว จริงๆ อุปกรณ์ทุกอย่างมีครบหมดนะครับ ตัวนี้เป็น Auto Start Stop นะครับ สำหรับรถจอดเนี่ย ถ้ากดออกเนี่ย บางทีเครื่องมันจะดับเพื่อประหยัดน้ำมัน อันนี้ไฟฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้จะมี Eco Sport แล้วก็ Manual ตัวนี้จะเป็น Air นะครับ ตัวนี้จะเป็น Air ดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับ ปรับขึ้นลงได้สบาย ตัวนี้เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ตัวนี้จะยังไม่ใช่เป็นตัว Adigo เป็นหนัง Adigo เนาะ แต่ผมบอกเลยว่าคันนี้ได้ไมล์แล้วก็ได้สภาพจริงๆนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างมีครบ USB ใส่ได้ 2 ช่อง นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่ แล้วเหมาะกับใครครับ ผมได้รีวิว Mercedes-Benz CLA นะครับ ตัว 200 Urban เนาะ รถคันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถไมล์น้อยนะครับ รถคันนี้ปี 2015 มีประวัติเข้าศูนย์ตลอด ไมล์เพียงแค่ 60,000 กว่าเท่านั้นนะครับ พูดไม่ผิดนะครับ 60,000 กว่า หายากครับ ส่วนใหญ่ไมล์ปีประมาณนี้จะแสนกว่าหมดแล้ว ไม่ได้ล้านนะครับ ถ้าล้านไปดาวอังคารแล้วนะ ใครสนใจคันนี้นะครับ สีสวยๆ ข้างในสวยๆ เนี่ย คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ ราคาเป็นแค่ 1,290,000 บาทนะครับ ใครสนใจคันนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่อง No Name แล้วก็โทรมาเบอร์นี้แล้วก็แอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้สวัสดีครับ